มาติดตามราคาของหมู3ชั้นในตลาดทรัพย์สินพลาซ่าราคาพุ่งกระฉูดกันเลยทีเดียว แม่ค้าบอกว่าก่อนจะถึงตรุษจีนจะต้องปรับราคาขึ้นอีก2รอบโอ้โหจะเป็นยังไงกันเนี้ยนะครับนำท่านผู้ชมไปติดตามบรรยากาศในตลาดทรัพย์สินพลาซ่าสงขลากันเลย ซึ่งก็ปรากฏว่ามีลูกค้าไม่มากนักที่เข้ามาซื้อหมูนะครับในช่วงที่หมูนั้นมีราคาแพงลิบลิ่วเนื่องจากลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าเจ้าประจำที่แม่ค้าจะนำหมูที่สั่งไปส่งให้ถึงบ้าน หรือร้านค้าเองเลย โดยลูกค้าเนี่ยไม่ต้องมาซื้อที่เขียงหมูในตลาดนะครับ เนื่องจากเป็นช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดโอไมครอนอีกด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งนางสุนันทาภูมิวิทยาครับ แม่ค้าเขียงหมูตลาดทรัพย์สินพลาซ่าก็ได้เปิดเผยกับเราว่า ราคาหมูในวันนี้ หมู3ชั้นกิโลกรัมละ 200 บาทนะครับ เนื้อแดงกิโลกรัมละ 170 บาท เนื้อสันนอกกิโลกรัมละ 170 บาท และซี่โครงหมูราคากิโลกรัมละ 170 บาท ถึง 180 บาท ช่วงนี้หมูแพงมากๆ ลูกค้าก็ลดปริมาณการซื้อลงจากที่เคยสั่งเยอะๆ ก็สั่งแค่พอประมาณนะไม่ไหวนะครับ ซึ่งสำหรับราคานี้น่าจะยังไม่นิ่งครับ เพราะจวบจนถึงตรุษจีน ราคาก็อาจจะขึ้นอีก 2 รอบก็คืออาทิตย์ละครั้ง บางทีอาจจะต้องปรับ 10 บาท บางทีอาจจะต้องปรับ 20 บาท แต่ถ้าหมู 3 ชั้นซึ่งยอดนิยมเนี่ยทำได้หลายอย่าง จะต้องปรับไปเป็น 240 หรือ 250 บาทกันเลยทีเดียวต่อ 1 กิโลกรัมนะครับ หมู 3 ชั้นเนี่ยจะราคาแพงกว่าส่วนอื่น อีกทั้งยังอยู่ในช่วงของเทศกาลตรุษจีนนะครับ ยอดนิยมตรงนี้ก็เลยจะมีราคาปรับสูงขึ้นไปอีกเตรียมตัวกันได้เลยทีเดียวนะครับ แม่ค้าหมูตลาดทรัพย์สินพลาซ่าก็ยังกล่าวเพิ่มเติมว่าขายหมูมา 15 ปีเนี่ยเพิ่งมาเจอประสบการณ์อย่างนี้ครั้งแรกเลยนะครับ ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะครับ ลูกค้าก็เหมือนกันนะครับ หมูราคากิโลกรัมละ 250 บาท โอ้โห ไม่รู้จะว่ายังไง ก็ต้องช่วยๆกันแหละครับ ทั้งคนขายและคนซื้อรวมทั้งในส่วนของผู้ประกอบการด้วยนะครับ โอ้โห ราคาแพงจริงๆนะครับ ลูกค้านี่บ่นกันอุบเลยทีเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ปรับกันนิดนึงนะครับ ทานเนื้อน้อยลงไป ทานผักเยอะๆ ก็คงจะพอที่จะช่วยได้ หรือไม่ก็ไปทานไก่นะครับ ทานปลากันแทนนะครับ ก็คงจะพอไหวกันเลยทีเดียว ก็ต้องปรับกันไปนะฮะ หรือแม้แต่กุ้งนะครับ กุ้งแห้งนะครับ ไม่แน่ใจว่าราคาจะปรับตามกันด้วยหรือเปล่านั่นเองนะครับ โอ้โหลำบากมากเลยในช่วงนี้ ก็ให้กำลังใจกับทุกๆคนนะครับ